มาดูมติที่ประชุมครม.เมื่อวานนี้นะคะมีมติเห็นชอบขยายเวลามาตรการรถไฟฟรี แล้วก็รถเมล์ฟรีไปอีก สาม เดือนจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะคะพร้อมเห็นชอบต่ออายุราชการผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นรอบที่สองค่ะร้อยโทหญิงสุนิสาเลิศภัควัฒน์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแถลงผลการประชุมครม.เมื่อวานนี้ว่าที่ประชุมมีมติเห็นชอบให้ขยายระยะเวลามาตรการลดค่าครองชีพรถไฟและรถเมล์ฟรีไปอีก สาม เดือนระหว่างวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ค่ะแล้วก็เห็นชอบต่ออายุราชการนายวิทยาผิวผ่องผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาต่อไปอีกตั้งแต่วันที่ เจ็ด เมษายนจนถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วก็ยังเห็นชอบต่อเวลาการดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตอีก สาม คนด้วยกันประกอบด้วยนายนพดลเทพพิทักษ์เอกอัครราชทูตณกรุงเวลลิงตันประเทศนิวซีแลนด์ต่อไปอีกหนึ่งปีนายนรชิตสิงหเสนีเอกอัครราชทูตคณะผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติณนครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาต่ออายุไปอีกหนึ่งปีแล้วก็ท่านทูตแสบนะคะนายวีรชัยพลาสายเอกอัครราชทูตณกรุงเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์ต่ออายุไปอีกหนึ่งปีขณะเดียวกันค่ะเห็นชอบให้นายอารีพงษ์ผู้ชอุ่มเป็นประธานกรรมการธนาคารอาคารสงเคราะห์ด้วยนอกจากนี้ยังเห็นชอบแต่งตั้งนายสมชายโรจน์รุ่งวสินกุลให้ดำรงตำแหน่งผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงตามที่กระทรวงมหาดไทยได้นำเสนอค่ะ